ก็ขอสวัสดี ชาว เกมเมอร์ชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ DPH TV ครับ กับเกม Stardew Valley ครับ วันนี้อยู่กับนายพลครับ ชื่อผมเองเลย ได้รับเมล็ดพืชมา 15 ชิ้นครับ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วครับ ว่าได้รับเมล็ดพืชมา 15 ชิ้น แล้ว quest แรกก็ ให้เราไปปลูกทาง เมล็ดพืช เราจะ เก็บกวาดก่อนนะครับ และเรามาเจอกันตอน เก็บกวาดเสร็จ โอเค ไปเราไปเก็บกวาดกันเถอะ โอเคครับ หลังจากที่ เก็บกวาดมาเกือบจะสมบูรณ์แล้วครับ ต่อไปเราต้องทำ quest แรกให้เสร็จก่อนคือการ ปลูกผักครับ นี่แหละครับที่ผมชอบ คือมันปลูกผัก ได้ 1 2 3 4 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15ครบพอดีครับ แปลงหนึ่ง โอเคครับ ก็วางเมล็ดพืชไปครับ 15 เมล็ด คลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ขออภัยนะครับที่มีเสียงจาม มานิดนึง และก็มีเสียงเพลงมา กล่อมให้ท่านผู้ชม ฟังนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเป็น แถวบ้านผมครับมีงานครับ เป็นงานคนกินเหล้าครับ ครับ เปิดเสียงดังด้วยครับสะเทือนถึงบ้านผม ไม่เกรงใจคนข้างบ้านนะครับ ขนาดตอนนี้ตี 4นะครับ ยังเปิดเสียงดังขนาดนี้ครับ ผมก็ งึดเลยครับงึด พูดได้คำนี้ครับ ผมงึดเลยครับ เสียอารมณ์มากครับ จะ cast เกมหนุกๆก็ไม่ได้ cast ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ cast ต่อไปครับ เพื่อนๆก็ทนฟังกันหน่อยนะครับ โอเคครับ แล้ว quest ที่2ก็ เขาให้เราไปทำความรู้จัก กับคนในที่หมู่บ้าน Stardew Valley ครับ 28 คนครับ โอเคครับ ท่านแรกก็คือ หมอครับ หน้าตาหนวดเฟิ้มเลยทีเดียวครับ เราไม่ต้องเจาะจง อย่าเพิ่งเจาะจงครับ เราแค่ ทำความรู้จักไว้ก่อนก็เท่านั้นเองครับ เราไม่ได้จะไปจีบหรือว่าไปทำอะไรครับ เห็นใครก็คุยคุยไปงั้นน่ะ ไม่ต้องอ่านหรอกครับ ซับ ขี้เกียจ ร้านเหล้า What can I get? ไม่ได้ต้องการอะไรครับ ผมไม่กินเหล้าครับ ผมเด็กดี โอเคครับ ก็ถ้ามีเสียงอะไรที่รบกวนก็ ขอไปมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแคสสดครับ ไม่ได้เตรียมอะไรมา มากพอคุณลุง เตรียมตัวที่จะกินข้าวแล้ว แต่ คุณยาย แต่คุณป้านี่ออกไปไหนก็ไม่รู้ครับ เมื่อกี้ออก สงสัยออกไปซื้อปลาซื้ออะไรก็ แล้วแต่ครับ นี่ก็บ้าน ร้านค้าหรือเปล่าวะ โอ้คนเยอะแยะเลย ครับ รู้จักไปก่อนครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักอย่างเดียวก็พอแล้วครับ วันหลังเราค่อยมาคุยในเรื่องรายละเอียดทีหลังครับ ไม่ต้องรีบครับ ยาวครับยาว อันนี้ ก็เป็นวันที่ครับฤดูสปริงครับ อันนี้เป็นวันเกิดของลูอิส แล้วก็อันนี้เป็นเทศกาลไข่ มี Flower Dance ครับ เป็นการ ดอกไม้เต้น มีที่ไหนดอกไม้เต้น โอ้ย ขอดูด้วยครับ ทำอะไรคนเดียวนี่ครับ นะครับ ก็ บุกเลยครับ บุกบ้าน ล้างจาน เพนนีครับ บ้านนี้ก็เข้าไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ รู้จักมา 12 ท่านแล้ว หรือว่า 12 คนแล้วครับ ต่อแล้วก็เรื่อยๆครับ ไม่ต้อง รีบร้อน ไม่มีใคร ถ้ามีก็เข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นประตูเราต้องเป็นเพื่อนที่สนิทก่อน ถึงจะเข้า ห้องได้ครับ โอเคครับ ต่อไป วิ หอย เก็บได้ด้วย แคม เราจะเก็บไว้ครับ เราจะไม่ใช้ เอ้ย เราจะไม่ขายครับ เราเจอ ใคร อะไรเนี่ย ต้องการวูด 300 ชิ้น เพื่อต่อสะพาน โอเค เดี๋ยวให้ผม ทำความรู้จักหรือทำ quest เสร็จก่อน แล้วเราจะเห็นดีกัน ถ้าข้ามไปแล้วมันจะมีอะไร วันนี้ได้ของมาเยอะครับ ทิ้งก่อน ทิ้งได้ไหม ทิ้ง โอเค นี่ก็อันนี้มันเลยนะ ทิ้ง ไม่สนใจ ไปครับ ต่อไป รู้สึกว่าเกมนี้จะมีการตกปลาด้วยครับ ผมชอบการตกปลาอยู่แล้ว ทั้งวันแน่นอน บอกเลย นี่ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านแล้วครับ ปิด ไอ้ไม่ใช่ อ๋อ เป็นแค่ป้าย โอ้ ไอผมก็นึกว่าปิด ปิด เข้าไปทักทายหน่อยก็ไม่ได้ ผมไม่ได้มาซื้อของ อันนี้เป็นร้านบุ๊ก กันเตอร์ ยินดีที่ได้รู้จักครับ กันเตอร์ ต่อไปก็ อีก อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องทำแร่ธาตุอะไรหรือเปล่า ล็อก โอ้ย เกือบมาทันแล้วเชียว ไม่เป็นไร วันหลังเอาใหม่ก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ เรื่อยๆครับ อย่าไป อย่าไป อันนี้ ร้านอะไร โจจ้ามาร์เก็ต โจจ้ามา โอ้โห คนเยอะ เอายุ่งกับงาน นี่ก็น่าจะยุ่ง เราคงทำอะไรเขาไม่ได้ เขาทำงานครับ มาริส โมริส โมริสโคโกโร ใช่ไหม ไอ้นักสืบ อุ๊ย ไม่มีตังค์ อะไรจะแพงขนาดนั้น ช้อปปิ้งเยอะแยะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงมาเล่นนี่ก็คงดีใจครับ มีห้างให้ช้อปปิ้ง หรือว่าที่ให้ซื้อของจับจ่ายเยอะแยะครับ อันนี้ขึ้นไป เราต้องสำรวจหมู่บ้านในทั่วกันครับ นี่อะไรนะ ทางนี้เหรอ นี่ไง อะไรเนี่ย น่าจะเข้าไม่ได้ ขึ้นไป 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 นี่หอดูดาว ไม่มีใครอยู่ แล้วเราจะไปในตอนนี้ครับ ไม่มี มีป้ายบอกด้วยครับ ตอนนี้ก็เวลาก็อยู่ที่ 18:30 น.ครับ เข้าช่วงเย็นแล้วครับ เราก็รีบกลับบ้าน นี่อยู่แถวไหนเนี่ย เฮ้ย มีถ้ำด้วย มีคนบอกครับว่าถ้ำมีแร่ แต่ไม่รู้ว่าจะใช่ถ้ำนี้หรือเปล่า ที่มีแร่ น่าจะเป็นที่หลอกเฉย อะไรกัน เอาเข้าไปดิ อะไร อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เหมือนลูกตา เหมือนค้างคาวอะไรไม่รู้ ว่าไม่ใช่ คิดไปเองมั้ง ไม่มีของให้เก็บเลย เก็บกวาด เก็บกวาด อันนี้เราไปไหนเนี่ย นี่มาไง หรือว่าเราต้องมาสร้างตรงนี้วะ ตรงนี้น่าจะเป็นข้างๆบ้านของเรา นั่นไงครับ นี่ก็มืดแล้ว เอาครับ ตอนนี้ก็รู้จักมา 14 คนนะ วันนี้ก็ นี่ฮะ เรานอนแต่หัวค่ำครับ 18 นาฬิกา ไม่ใช่ 18 นาฬิกาเลยครับ 20 นาฬิกาครับ เราก็คงต้องเข้านอนแล้วครับ สำหรับ part นี้ครับ โอเคครับ สำหรับ Stardew Valley ใน part แรกก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ต่อไป part หน้าจะมีอะไรก็ขอติดตามคลิปด้วยนะครับ และขอฝากกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ Good night ครับ